สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ทิพย์พาเพื่อนๆมาถวายเพลนะคะ แน่มีตับไก่ค่ะวันนี้ ตับตับตับนะคะ พบชัดนะ จะได้กินตับนะ <laughs> มีข้าวเหนียวค่ะ และบักแตงโม นี่ อันนี้ของเพื่อนนะคะ เป็นซุปบกมี่นะคะ มีผัก อันนี้อะไรนะคะ ขนมอะไรนะคะ
สามสี่ก็ได้เพิ่นสิบ่ได้
บวชฟักทอง
เก็บมาโหลดอย่าเก็บโหลด
น่าจะใช่ค่ะ
บวช
โอ้เมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยค่ะ ว่าเงียบๆ ตอนนี้เรามีกำลังเสริมทัพมาแล้วนี่ <laughs> เราไม่เงียบเหงาแล้ว
มาชุดใหญ่ไฟกระพริบมาแล้วค่ะ
<laughs> ชุดใหญ่มาแล้วนี่ตามหลังมาไวๆนะ
ตาขนมของหวานพี่เพ
<laughs> ถวายแล้วค่ะ
มาขึ้น ถวายเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโช ติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อา ลัง
ปฏิสังขายโยนิโส
ปิณาปาตังปฏิเสวามิ เทวตวายานามัทายานามัสนายานาวิภูสนายา ยาวะเทวาอิมัสสกายสติติยายาปทายาวิหิสุปรติยาพระมจริยาสุขหายา อิติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินวันจะเวทนานาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิชติอนวัจตาจะปะตุวิหารโรจาติ
น้ำไว้ให้มันก็ลงไปนอน เหมือนก่อน ลงไปนอนน้ำเลย หยุด คนไม่เห็น
<laughs> นี่ นี่ไฮยีน่าด้วยเหรอเนี่ย
เออมันเป็นไปก็
<laughs>